สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะครับเป็นหลังเกมของสามคู่สามทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสะดุดแล้วนะฮะแล้วก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลมาลั่นไกโป้งเลสเตอร์ในช่วงท้ายปลายเกมอย่างสนุกแล้วก็สะใจแฟนปืนทั่วโลกเลยนะครับส่วนเชลซีครับตอนนี้เป็นสายชิลนะฮะยิงใครนาทีไหนก็ได้ตอนนี้คือแบบโอ้โห เดินยืดอกพกความมั่นใจเป็นเชลซีที่มาดมั่นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นของสามทีมนี้สามทีมยักษ์ใหญ่หัวตารางนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูคู่แรกก่อนฮะ คู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ยกพลจากเมืองแมนเชสเตอร์ออกไปเยือนในแดนอีสานของอังกฤษที่เมืองนิวคาสเซิลนะครับ ผลปรากฏว่าแมนซิตี้ทำแต้มหล่นอีกสองแต้มครับ เท่ากับว่าในสองนัดหลังสุด ในจำนวนหกแต้มเต็ม ซิตี้ได้เพียงแค่สองคะแนนครับหายไปสี่ ผลพวงจากการที่ต้องตามตีเสมอ ทางอาร์เซนอลที่เหลือสิบคนตั้งแต่ในต้นครึ่งหลัง เสมอไป มาครั้งนี้มาเยือน เจอกับนิวคาสเซิล กูรู commentator หลายๆคนบอกว่า จริงๆถ้าวัดในเรื่องของคุณภาพวัดกันปอนต่อปอน ทีต่อทีหมัดต่อหมัดเนี่ย ซิตี้น่าจะฝ่าด่านตรงนี้ไปได้แต่อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายสักขนาดนั้นเพราะว่านิวคาสเซิลเองก็เป็นทีมที่ดีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็เคย หยุด การยิงประตูของฮาแลนด์ได้ค่อนข้างดีมากครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ไม่ได้โดนฮาแลนด์ ยิงประตูแบบไส้แตกเหมือนหลายๆทีม เหมือนกับแมนยูโดนฮาแลนด์ล่อเป้าไป เจ็ดถึงแปด เม็ดสเปอร์ก็โดนเช่นกันทีมอื่นก็โดนเช่นกันแต่นิวคาสเซิลเป็นหนึ่งในทีมที่ มักจะมีวิธีในการที่จะรับมือกับเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์สุดท้ายก็เป็นเช่นนั้นครับ ฮาแลนด์ไม่มีประตูครับก่อนหน้านี้คือยิงติดติดกันมาพอมาถึงในเกมกับนิวคาสเซิลไม่มีประตูครับ แล้วนิวคาสเซิลก็เป็นฝ่ายที่ สู้กับ เรือใบสีฟ้าได้อย่างสนุกและสูสีมีบางช่วงบางตอนทำผลงานได้ดีกว่าเรือใบสีฟ้าด้วยซ้ำไปครับ แล้วเกมนัดนี้ครับพอผลเสมอมันเกิดขึ้นมันเป็นเครื่องตอกย้ำว่าเฮ้ย การขาดโรดรี้เนี่ย มันส่งผลกระทบใช่หรือไม่ หลังจากซิตี้ทำได้เพียงแค่เสมอกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์ค เกิดคำถามขึ้นทันที โรดรีอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ให้กับเรือใบสีฟ้า ในแง่ลบนะครับไม่ได้ในแง่บวกนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ไอช่วง สี่ห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีโรดรีเหมือนกันแต่ทำไมซิตี้ยังคง เก็บแต้มได้เก็บผลลัพธ์ที่ดีได้แต่อย่าลืมนะครับ การมีหรือไม่มีโรดรีเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าเรือใบสีฟ้าเลือกได้ถ้าเป๊ปจิ้มได้ขอมีนักเตะอย่างโรดรีดีกว่าเพราะว่าทุกคนคงทราบ ในเรื่องของคุณภาพจากตัวนักเตะคนนี้ ว่าเขาเก่งแค่ไหนดีแค่ไหนเจ๋งแค่ไหน โรดรีเป็นนักเตะที่ต้องบอกเลยนะครับว่าในเวลาที่เขาฟิตเขาพีค เขามั่นใจ เขาคนเดียวเนี่ยสามารถยกระดับการเล่นให้กับทางซิตี้ได้เลย แต่พอไม่มีปุ๊บเนี่ยเรามาเจอกับทีมที่มันสามารถสู้กับทางด้านของเรือใบสีฟ้าได้มันเห็นช่องว่างช่องโหว่ตรงนั้นครับ เพราะเมื่อไร้เงาโรดรีในตรงกลางสนาม ต้องยอมรับเลยว่ามันส่งผลกระทบ ส่งแรงกระแทกอย่างหนักหน่วงมากครับ มันชัดเจนมากว่าเกมในกลางสนามของทางเรือใบสีฟ้าในขาดความสมดุลนะครับ จากตรงกลางที่เคย control เกมได้เคยคุมจังหวะเกมได้เคยสร้างคุณภาพเอาไว้เหนือกว่าคู่แข่ง กลับกลายเป็นว่าไม่มีคนคอยคุมจังหวะรับส่งเล่นบอลง่ายๆ จ่ายบอลอย่างเนียนกริบ ผ่านบอลแบบปราดเปรื่อง ขยับดันขึ้นหน้า ได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงการขยับตัวเองขึ้นไปยิงประตูสำคัญสำคัญบริเวณนอกกรอบเขตโทษมันหายไปเลยครับ การเล่นของโรดรีครับ ดูผิวเผินเหมือนจะง่าย นะฮะ แต่มันเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพสูงสุดการเล่นของเขาทำให้ รูปทรง จังหวะจะโคนของเรือใบสีฟ้ามันเดินหน้าไปอย่างไหลลื่น โรดรีในเวลาที่จับบอลคลองบอลผ่านบอลดูเหมือนง่ายแต่ถ้าคนอื่นเขามาทำแบบเขาเนี่ยบอกเลยว่ามันยากครับ ดังนั้นการขาดโรดรีส่งผลแล้วนะครับ บางคนบอกว่า เจ้าหนูริโก้ ลูอิส น่าจะทดแทนรุ่นพี่อย่างโรดรีได้แหละเพราะที่ผ่านมาก็โชว์ฟอร์มได้ดี ไอเกมเจอกับไซส์กลางๆไซส์ล่างๆโอเคริโก้ ลูอิสผ่านด่านตรงนี้ได้แต่ในเวลาที่เจอกับคู่ต่อสู้ที่ แข็งคู่ต่อสู้ที่แกร่งอย่างเจอกับนิโคลสันเนี่ย บอกเลยว่า ไม่ง่ายครับ สำหรับดาวรุ่งพุ่งกระฉูดอย่างริโก้ ลูอิส ต้องอาศัยเวลาอีกสักระยะ เก็บประสบการณ์เพิ่มเลเวลให้กับตัวเอง บางคนบอกว่าใช้อิลคาย กุนโดกันได้ไหม อิลคาย กุนโดกันปีนี้เป็นปีที่เขาโรยรานะครับ จะมา ยัดอิลคายกุนโดกันเล่นในตำแหน่งของโรดรีบอกเลยว่า ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องครับเพราะตำแหน่งตรงนั้นมันต้องปล่อยพลังแบบสุดๆและอิลคายกุนโดกันไม่ได้เป็นผู้เล่นที่สด ขนาดนั้นครับ หรือจะไปใช้มาริอุสนูเนส นูเนสนี่ก็ถือว่าเป็นกองกลางที่สามารถเล่นตำแหน่งตรงนั้นได้เพราะว่าเคยเล่นตอนในลีกโปรตุเกสครับแต่ผมกล้าพูดเลยว่า เป๊ปไม่กล้าใช้นูเนสตรงนั้นแน่ๆเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นผู้เล่นที่เน้นสุดๆละเอียดสุดๆรอบคอบสุดๆซึ่งนูเนสยังไม่ถึงขั้นโรดรีดังนั้น ถ้าเรือใบสีฟ้า สามารถซื้อได้ แล้วเจอกับบุคคลที่ใช่ต้องรีบซื้อเลยนะครับในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับตอนนี้ประคองไปก่อนเดือนตุลาพฤศจิธันวาสามเดือนนี้ประคองไม่ให้ มีปัญหา ไม่ให้เกิดหายนะ จากการที่ไม่มีโรดรีนะครับ ถ้าไปถึงในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยซื้อได้ต้องซื้อครับ คนที่ผมเชียร์คือมาตินซูบิเมนดี้ครับ มาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์จากเรอัลโซเซดัดครับถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีสไตล์การเล่นมี character มีแนวทาง มีความใกล้เคียงกันกับ โรดรีมากที่สุดแล้ว นักเตะเองก็มีค่าฉีกอยู่แล้วมันชัดเจนมากว่าเรือใบสีฟ้าต้องจ่ายเท่าไหร่ถ้าอยากจะได้ตัวซูบิเมนดี้เข้ามา และยังมีอีก สองสาม รายที่อยู่ในข่ายนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเป๊ปเองอาจจะมองไปที่ซูบิเมนดี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพคับแก้ว รวมถึงการเข้ามาน่าจะสร้าง ความแข็งแกร่งให้กับเรือใบสีฟ้า นะครับมีเวลาในการคิดตรงนี้ไตร่ตรองตรงนี้อีก สองสาม เดือนครับ แล้วก็ไปซื้อมาเพราะว่าโรดรีเจ็บนานครับ เอ ซี แอล เนี่ยต้องใช้เวลาร่วมๆเก้าเดือนครับกว่าจะกลับมาพอกลับมาก็ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์พร้อมขนาดไหนด้วยซ้ำนะฮะ ทีนี้ ไปดูในคู่ที่สองครับ เชลซีเจอกับไบรตันเชลซีล่อเป้าไป สนุกสนานเลยครับสี่ประตูต่อสองครับ เชลซีของเอนโซมาเรสกาเดินหน้าคว้าชัยได้อีกครั้งนะครับแล้วก็เกมนัดนี้มันตอกย้ำเหลือเกินว่าเชลซีกำลังลงตัวในหลายๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นความมั่นอกมั่นใจความเข้าอกเข้าใจกันระหว่างตัวกุนซือและตัวนักเตะนะครับแม้ว่าจะเป็นกลุ่มก้อนใหม่ครับแต่เอนโซมาเรสกาเหมือนจะรู้แล้วว่าต้องใช้ใครยังไงแบบไหนคนไหนเป็นตัวจริงคนไหนคือสำรองเป็น super sub ตัวจริงลงก่อนทำหน้าที่แบบไหนยังไงนะครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เท่าที่ผมมองนะครับตัวรุกเนี่ยอันนี้ชัดแน่ ว่าเอนโซมาเรสกาเนี่ยมีนักเตะที่ใช่แล้วมี line up ตัวจริงที่ถูกต้องแล้ว และเขามองแล้วว่านี่คือกลุ่มนักเตะที่ดีที่สุดสำหรับ กลุ่ม start line up ตัวจริงของเขา และมันคือข้อดีเป็นเรื่องที่ดีของเอนโซ มาเรสกานะครับที่เจอจุดที่ลงตัวอย่างรวดเร็ว กุนซือบางคนยังไม่สามารถเจอตัวจริงที่ใช่ที่อยู่ในใจเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นคูเลนโลเปเตกีของเวสต์แฮมคุณเห็นไหมล่ะโลเปเตกีเนี่ย ซื้อมาเยอะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ในวันนี้เขายังไม่มีกลุ่มผู้เล่น ที่มัดใจเขาที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่วินาทีแรกแต่เอนโซ มาเรสกามีแล้วนะครับตัวรุกเนี่ยชัดและว่านิโคลัสแจ็กสันเป็นกองหน้าตัวเป้า ด้านขวาโนนี่มาดูเอเก้นะครับ ยึดตำแหน่งตัวจริงไปเลยส่วนด้านซ้ายคือเจดอนซานโชนะฮะ เจดอนซานโชนี่คือเข้ามาปุ๊บรู้เรื่องครับคลิกกันทันทีแล้วตั้งใจเล่นด้วยนะครับ เหมือนกับว่าย้ายออกจากผีได้ดีทุกคนประมาณนั้นนะครับมีส่วนร่วมกับประตู แบบตลอดเวลาในช่วงที่เขาลงสนาม ส่วนเพลย์เมเกอร์ตัวกลางหรือว่าหน้าต่ำเป็นโคพาเมอร์ แล้วก็ข้างหลังโคพาเมอร์ อันนี้ลงตัวอยู่แล้วนะครับมอยเซสไกเซโด ค่าตัวหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ลงตัวแล้วนะครับ มั่นใจด้วยนะฮะ ยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่งนะครับสำหรับมอยเซสไกเซโดนั่นทำให้เอนโซ ฟาร์นันเดสเองก็ สามารถขยับขึ้นหน้าโดยไม่ต้องมาภาวะพะวงในการเล่นเกมรับเพราะไกเซโดคอยปัดกวาดเช็ดถูอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ให้เลยครับ ส่วนทีนี้ แนวรับเหลือปรับอีกเล็กๆน้อยๆแต่ ข้อที่น่าสนใจคือการเล่นของโคพาเมอร์ตอนนี้ในเวลานี้นะครับโคพาเมอร์ ดันกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้แล้วนะครับเป็นเดอะแบกของทีมเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นตัวคอยกำหนดทิศทางของทีมในการเล่นเกมรุกแล้ว การที่เราได้เห็นว่าโคพาเมอร์เนี่ยปักหลักอยู่ตรงกลาง ได้เล่นตำแหน่งตรงกลางไม่ใช่หน้าขวา อยู่ริมเส้นโคพาเมอร์นี่คือ เป็นจุดศูนย์กลางของทีมเมื่อได้เล่นตำแหน่งตรงนั้นโอ้โหโคพาเมอร์ระเบิดฟอร์มเลยครับฟอร์มกระฉูดมากผลงานเปล่งปลั่งมาก เป็นตัวอิสระให้กับทีมเลยแต่ทำอะไรก็ได้ ยิ่งทำให้โคพาเมอร์ที่เทคนิคดีอยู่แล้วทักษะแน่นอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วคุณภาพคับแก้วอยู่แล้ว ปล่อยพลังออกมาครับไม่ว่าทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งผ่านบอลให้เพื่อนโคพาเมอร์ทำแบบครบเครื่องมากครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่า เขาเก่งกาจขนาดไหนครับเอาง่ายๆฮะ แค่จบครึ่งแรกเนี่ยล่อเป้าคู่แข่งไปสี่เม็ดแล้วทำคนเดียวด้วยนะฮะไม่ธรรมดามันเกินไปนะครับพ่อหนุ่มโคพาเมอร์ จุดโทษก็เยือกเย็นแทบไม่พลาดเป้าเลยจะยิงใกล้ยิงไกลฟรีคลิก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอล โคพาเมอร์ทำได้ดีหมดครับ บอกเลยว่าโอ้โหเชลซีโชคดีมากเลยฮะที่ได้นักเตะโคตรคุณภาพอย่างโคพาเมอร์มาร่วมทีม แล้วตอนนี้เขาคือเหมือนเป็นแกนหลักสำคัญ นักเตะรายล้อมรอบด้านองค์ประกอบรอบข้างของเขาเนี่ย ก็เลยเล่นดีตามเพราะว่าเซนส์บอลของโคพาเมอร์นี่คือถือว่าอยู่ใน เซนส์บอลที่สูงมากๆละเป็นนักเตะที่ฉลาดเหลือเกิน ดีจริงๆดีจน ต้องยอมรับเลยว่านี่นั่นเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของเชลซีเลยซ้ำ นะครับ ทีนี้ไปดูทีมที่สามสุดท้ายนะครับอาร์เซนอลครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากที่แอบเซ็งกันไปในเกมก่อนหน้านั้นนะครับที่เจอกับทางซิตี้โดนยิงในช่วงนาทีบาปจากสามคะแนนเหลือแค่หนึ่งแต้ม พอกลับมาได้เล่นในบ้านนะครับอาร์เซนอลก็จัดหนักจัดเต็มเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์นะฮะดูที่สกอร์ก่อนสี่ประตูต่อสองนะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูในเกมนัดนี้นะครับเช็คแค่ผลฟุตบอลทางโทรศัพท์อาจจะบอกโอ้ อาร์เซนอลนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยถล่มแล้วก็ขยี้เลสเตอร์ยับเลย แต่หารู้ไหมว่าเกือบตายเหมือนกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับตอนแรกเนี่ย มันไม่น่าจะต้องมาลุ้นจนกระทั่ง ช่วงท้ายปลายเกมขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลออกนำ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อ้าวสบายดิเล่นอย่างผ่อนคลายสิ ซึ่งผมเองก็มองว่าอ่าน่าสกอร์ไหลแน่ ประตูน้ำแน่นอนนะครับ ไหลเป็น สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เป็นไปได้ทั้งหมดครับ แต่มันไม่น่าเชื่อว่า ทีมอย่างอาร์เซนอลที่อุดมไปด้วยนักเตะระดับคุณภาพมากมายเกมรับก็ถือว่าแข็งแกร่งพอตัว นำอยู่ สองศูนย์ จะต้องมาดิ้นรนกระเสือกกระสนจนกระทั่งช่วงท้ายปลายเกมชนิดที่ว่าในครึ่งเวลาแรกเนี่ย ถ้าใครได้ดูในเกมในจอทีวีเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นดาวิดรายาเลยนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเป็นฝ่ายคุมหมด control ได้เอาอยู่ทุกเรื่อง เลสเตอร์เองได้แต่หลังพิงฝาหน้าชนกำแพงคือพิงเชือกอย่างเดียวเอาไงดีโอ้โหจะโดนเมื่อไหร่ยังไงต่อดีที่ว่านายประตูเลสเตอร์เหนียวครับแล้วช่วยเหลือทีมได้เกินสิบลูกอะฮะ ยังอยู่ในเกมประมาณจะ สองศูนย์ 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 แบบนี้ แต่นี่แหละครับคือฟุตบอลครับเพียงแค่เสี้ยวนาทีเดียวครับถ้าคุณพลาด อาจจะเกิดหายนะทันที แล้วคุณดูทีครับลูก หนึ่งสอง เนี่ยลูกมงฉลับของเจมส์จัสตินใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันจะเข้า รวมไปถึงลูก สองสอง ที่เจมส์จัสตินวางเท้าแบบนั้นและยิงได้โคตรสวยเลยเนี่ยใครจะไปคิดล่ะครับว่าเจมส์จัสตินจะยิงได้แบบนั้น ลูกของเจมส์จัสตินลูก สองสอง เนี่ย สามารถส่งเข้าประกวดเป็นประตูยอดเยี่ยมของซีซั่นได้เลยนะครับยิงยากนะครับต้องอาศัยเทคนิคขนาดไหน และทุกอย่างมาประจวบเหมาะกันหมดครับทั้งทิศทางน้ำหนัก ดูบิระยะเซฟไม่ได้ครับ จากบอลง่ายๆ สองศูนย์ กลายมาเป็น สองสอง ทีนี้โอ้โหต้องตั้งสมาธิกันใหม่ครับ ต้องละเอียดมากขึ้นรอบคอบมากขึ้น อะไรที่มันตื้อๆตันๆก็ต้องอาศัยลูกพิเศษ ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่สุดท้ายครับลูกฟรีคิกเป็นทีเด็ดของอาร์เซนอลอีกแล้วครับ ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของอาร์เซนอลแล้วนะครับว่าในเวลาที่แผน A แผน B ไม่ work อาร์เซนอลจะมีแผน C แผน D นั่นคือลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะลูก set piece set play พวกเขามีศิลปะขั้นสูงมากครับในการที่จะทำประตูเห็นไหมครับลูกนั้นน่ะการเปิดย้อยเข้ามาที่เสาสองมีตัวผู้เล่นคอย ก่อกวน แนวรับของเลสเตอร์อยู่ตรงนั้นอยู่กันเยอะมากครับ แต่ มีอีกคนหนึ่งที่โผล่ ในบริเวณที่ว่างมากครับนั่นคือเลโดทอสซา นะครับโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วการแปรลูกนั้นก็กระทบ แข้งขาของเลสเตอร์และเปลี่ยนทางเข้าไปแล้วขึ้นนำ สามสอง เป็นการปลดล็อกความกดดันทั้งหมดเลยครับ และเป็นเครื่องตอกย้ำครับว่าทีมจะลุ้นแชมป์ทีมใหญ่ที่จะมองไปถึงความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า มันต้องมีลูกลักษณะแบบนี้ครับ ลูกพิเศษอาวุธเด็ด จะเป็นการเตะมุมยิงฟรีคิก ยิงแบบไหนก็ตามทีมันต้องมีลูกลักษณะแบบนี้ครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถเล่นได้เนียนเล่นได้ perfect ในทุกๆเกมมันต้องเจองานยากงานหยาบแบบนี้แหละแต่คุณจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตรงนั้นได้อย่างไรแล้วเราได้เห็นแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลทำแบบนี้ได้บ่อยมากซึ่งต้องชมอาร์เตต้าแล้วก็ทีมงานเลยนะครับที่สามารถงัดลูกพิเศษออกมาในสถานการณ์ที่คับขันที่คุณต้องได้ประตูนี้เพื่อเอาแต้มสำคัญ สุดท้ายอาร์เซนอลทำได้ทำให้เกาะกลุ่มหัวตารางอย่างต่อเนื่องครับรวมไปถึงเชลซีด้วยเช่นกันแมนซิตี้สะดุดแบบนี้สนุกเลยทีนี้สำหรับหัวตารางสุดซี้ดครับ นะครับนั่นคือทั้งหมดครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจของสามคู่สามสนามคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย support ช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ